คนที่เสียชีวิตเนี่ยเห็นบอกว่ากำลังถูกสงสัยก็คือคุณพันลบน่าจะเข้าไปขโมยของเขาหรือเปล่าแล้วโดนรั้วใช่ไหมที่เขาปล่อยไฟเพราะรั้วเนี้ยคุณผู้ชมฮะเขาจะกันไม่ให้
ค่ะ ค่ะ
หมาใช่ไหมเข้ามากัดสัตว์ของเขาปรากฏว่ามันไปช็อตคุณพันลบตายภาพที่มันสะเทือนใจก็คือแม่ของพันลบฮะมายืนด่าเจ้าของบ้านเดี๋ยวลองดูบรรยากาศตอนแม่ยืนด่า
อืม ค่ะ
ไปเลยบอกให้แจ้งจับมันไปเลย
เจ้าของบ้านบอกมามาว่าทำไมไม่แจ้งจับทำไมต้องปล่อยรั้วไฟฟ้าจนกระทั่งลูกฉันต้องตายเอาฟังเสียงฮะ
ตายจาก ไปเลย ฉันจะอยู่มันไปเลยบอกให้แจ้งจับมันไปเลย ไม่ต้องให้มันตายจากไม่ต้องให้มันไปเลย ฉันจะอยู่กับใครเนี่ยฉันจะอยู่กับใคร ไม่หาแล้วนะจุนนะ ทีนี้ มันไม่ตายเพราะมันเป็นไงไม่ได้ มันเป็นยังไง เป็นนั่นทำไมไฟอ่ะ รู้ว่ามันบาปมันกรรม กรรมเวรนะจ๊ะ แกจะต้องเป็นอย่างนี้แกจะต้องถูกไฟดูตายเหมือนลูกแกแกจะแจ้งแกทุกวันพระเอาละนะแกดูนะ ว่าไม่มีนะลูกกู
คุณผู้ชมครับนี่คือคุณแม่สาปแช่งเจ้าของบ้านนะฮะขอให้บาปเวรกรรมทั้งหลายจงตามไปถึงเจ้าของบ้านขอให้มันโดนไฟดูดตายเหมือนกับลูกฉันที่โดนไฟดูดตายประเด็นขวามือคือตอนที่ไปเจอศพเนี่ยนะฮะทางด้านของพันลบถูกไหมส่วนเจ้าของบ้านเนี่ยก็คือทางด้านคุณเจตพงศ์คุณผู้ชมฮะวันนี้เพื่อความเป็นธรรมไหนเปิดภาพอินเสิร์ตขวามือลองเปลี่ยนสภาพเส้นลวดให้ดูหน่อยสิฮะประเด็นก็คือบ้านของคุณเจตพงศ์เองคุณผู้ชมฮะไปเจอว่ามันมีการขึงลวดไฟฟ้าแล้วศพของทางด้านพันลบเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะถูกไฟดูดตายเนี่ยนะฮะมีรอยไหม้เนี่ยนะฮะที่บริเวณข้อเท้าทั้งสองข้างขณะเดียวกันรอบๆบ้านก็มีลวดเล็กๆผูกอยู่กับต้นไม้แล้วก็ต่อด้วยสายไฟสีดำยาวสิบเมตรใกล้กับศพน่าสนใจก็คือศพของพันลบเนี่ยมีสว่านตกอยู่ด้วยเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าพันลบตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงตัดภาพไปที่เจ้าของบ้านเราถามคุณเจตพงศ์ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องขึงลวดไฟฟ้าคุณเจตพงศ์บอกว่ามีอาชีพรับเหมาก่อสร้างช่วงกลางวันไม่มีคนอยู่บ้านจะเดินไฟฟ้าปล่อยกระแสไฟป้องกันหมาเข้ามากัดแมว
ค่ะ อืม
แต่ไม่นึกอยู่ๆอ้าวคุณเข้ามาได้ยังไงอะบ้านผม
อืม ค่ะ
แม่คนตายถึงจะโกรธแต่นี่คือบ้านเขาป้ายเขาเขียนว่ายังไงไหนขึ้นให้ดูหน่อยสิเขาเขียนว่ายังไง โดยเบื้องต้น
ป้าย ห้ามผ่านอันตรายค่ะ
แสดงว่ามีป้าย
อืม
คำถามคือเอาแล้วทำไมพันลบถึงเข้ามาได้
ค่ะ
นี่ฮะแล้วลอยหญ้าจากหน้าบ้านขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชมฮะเจ้าของบ้านก็เลยยืนยันว่าคุณเข้ามาทำไมอ่ะเพราะบ้านผมก็ไม่ได้เข้าง่ายๆนี่คือสิ่งที่แม่คนตายกำลังด่าเจ้าของบ้านแล้วเจ้าของบ้านกำลังอธิบายกลับกับสังคมฟังเสียงเจ้าของบ้านฮะ
อืม ผมปล่อยไว้คือช่วงมันก็หลายวันเหมือนกันนะผมว่าช่วงผมอยู่ตั้งแต่แมวมันคลอดลูกเนี่ยมันเข้ามากัดตายสองตัวเนี่ยผมก็เลยต้อง ทำไมต้องปล่อยเพราะว่าช่วงที่ผมไม่อยู่บ้านผมก็จะปล่อยไว้ถ้าผมอยู่ผมก็จะถอดออก
ล่าสุดคุณผู้ชมครับตัดภาพไปที่งานศพเลยนะฮะเราไปที่งานศพของคุณพันลบแล้วเราก็ไปถามแม่คุณพันลบใช่ไหมโดยเบื้องต้นวันนี้คุณแม่เองเนี่ยก็เล่าให้เราฟังเหมือนกันนะฮะว่าจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นถือว่าโหดร้ายมากๆเพราะประเด็นก็คือที่วัดเนี่ยที่มีการตั้งสวดศพนะฮะวัดบ้านดงแขวนอยู่ที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
ค่ะ ค่ะ
บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าส่วนคุณแม่ก็บอกเอาจริงๆก็คือ กรณีแบบนี้ถือว่าโหดร้ายเพราะทำให้คนตายทั้งคนเลยอย่างที่แม่กำลังล่ำให้แล้วแม่จะอยู่ยังไงหลังจากที่ไม่มีลูกฟังเสียงแม่หน่อยฮะ
อืม
แดงนั่งร้องไห้ที่หน้าประตูเด็กสัก สามขวบเลยมั้ง หลานเหลนนี่เนี่ย
อ่ะขออภัยเสียงอาจจะไม่ชัดเอาประมาณนี้จบฮะ